สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาทำมาทานยำขนมจีนกุ้งสดกันค่ะ กับสเต็กลุงฮัน
สวัสดีครับเพื่อน
สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีสวัสดีครับเพื่อนเพื่อน
เออ
เออ เออ I can very well, hè.
อ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวจัดกองให้แป๊บนึงลุงฮันก็มีสลัดผักนิดนึงกับสเต็กนะคะ
Huh?
So you have salad and make the steak. มาอันนี้ยำขนมจีนกุ้งสดมาค่ะเพื่อนๆ อันนี้สเต็กของลุงฮันเขาแต่เขาทานไม่หมดนะคะก็ทำให้ มาเลยมาเลยเร็ว
Hey.
ก็ไปเอาจานเล็กก่อนแป๊บนึงนะ
Wat is voor mij?
If
Die?
complete alle twee.
Ja, maar kost zoveel.
Huh? มาค่ะ มาค่ะ กินข้าวกันเด้อ เชิญแซ่บ
Schön แซ่บ
แซ่บอีหลีเด้อ
แซ่บอีหลีเด้อ
เออ
เออ
เออดีสนุกนิด
เออเออ เออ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  โอ้อร่อยมากมาก
อืม
<laughs>
โซลักะไม่สลัก ไม่สลัก
Pink en rode mak mak. Ah? Ik zeg, oh.
Ja. ร้อนครับเพื่อนๆ Hoe laat is het Bob?
Half zes.
ห้าโมงครึ่งของฮอลแลนด์ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเป็นบ้านเราประมาณสี่ทุ่มครึ่งมั้ง เมื่อวานออนสดกันสองรอบก็เลยเหนื่อย มันเลยมาทำยำขนมจีนกุ้งสด <laughs> Sorry.
Wat sorry?
อืม
Hè?
เนี่ย ขนุยน
Ah, ah, ja.
ขนุยนคือว่าเราทำเลอะ
Knoeien.
อืมขนุยนภาษาดัก
Knoeien.
ว้า
En maar knoeien is this when you dirty in Nederlands.
<laughs> มาไทยแลนด์นี่
Hey. Ja, maar dit is Nederland, oké?
โอเค so sorry sorry
Hey. This is Holland. Dirty your food.
ขนุยน
Knoeien. Echt waar.
ขนุยนแปลว่าทำสกปรกทำเลอะ
Nou. Dirty on shirt with eating.
แต่ถ้าภาษาเขมรขนุยเยินแปลว่า แปลว่าอันอื่นนะ ภาษาไทย ถ้าคนไทยไม่รู้จักหรอก แต่ถ้าถ้าถ้าภาษาถ้าภาษาเขมรน่ะ ถ้าถ้าคนแถบบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษเขามาฟังเขาจะรู้เลยว่า
Buram.
บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ
Ah, Surin. Buram, Surin.
อืม Lekker salad.
Ja, maar ik zit eigenlijk al wel vol, schat. Hè?
Hm?
Ik ben al wel vol.
Okay.
Hè? Hm.
ไอชอบกินข้าวเราก็กินน้ำก็เลย
You joking me?
แน่ I I thought when I um eat my I like to drink water.
Because you eat spicy.
Mm. Niet spicy ป่ะ
Nee?
Nee.
Very ken.
Uh, something like that. Mm? Mm-hmm.
Ik heb nog genoeg.
Mm. Mm. Okay.
Ben die? Compleet.
<laughs> Ga je tv kijken?
Hmm, dan moet ik weg.
Dat weet je niet.
Ah.
Maakt niet uit, zeg maar.
Nee, ik blijf nog even zitten, goed.
Maar te lang, pop.
Moet ik niet te lang blijven zitten.
Ik te lang.
Ja, eet maar door, is oké. Ik ben uh, ik kom vrijdag pas terug naar Leiden.
Vrijdag.
Ik heb zoveel werk dat ik drie dagen hier thuis werk.
Aha.
Ja?
Ja.
Dus dan kan ik je morgen naar het werk brengen.
Ja.
Huh?
Ja.
Ik heb zoveel dossiers. So much work.
อือฮึ
I work home.
Yeah.
Okay. You work with me too? Three days working home. Upstairs. You see office already? Tell, in Thai.
Moment.
Moment. Moment.
So already,
Ja?
I think.
Hm.
เนี่ยเวลาเอออกไปข้างนอกนี่แหละเอจะยำขนมจีนนี่แหละใส่ไปในรถรถของเขาแล้วลุงฮันก็บอกปิ้ง smell
Wat smell? Kaal?
นี่เป็น sometime I take Thai food
Ah, ja, knoflook, ja.
เขาได้กลิ่นกระเทียม
Mijn bakken, knoflook, garlic, bakken.
เขาไม่ชอบลุงฮันไม่ชอบกินกระเทียม In Thai is a knoflook is a bedul กระเทียม
กระเทียม
ผมไม่ชอบกระเทียมครับ
ผมไม่ชอบกระเทียมครับ
เออ
เออ เออ toe. <laughs> เออ toe.
ผมไม่ชอบกระเทียมมากๆครับ
ผมไม่ชอบปากกีปะปักมัก
กระเทียม
กระเทียม
เออ กระเทียม
กระเทียมมักมัก
กระเทียมป๊อป
กระเทียม
เออ
กระเทียม เออ กระเทียม เออ
แต่ได้เมียแต่ได้เมียชอบกินกระเทียม
แต่ได้มีเมียมชอบกินเทียม And then I have to say, uh.
ฮะ Take from นะ
Van jou?
นะทิชชู่ปะ
Wat is je?
Thank you. Thank you.
Ja.
ผม
Boom.
อิ่มแล้วครับ
Eenmaal kap.
ผม
Boom.
ขอตัว
Kotua.
ไปดู
Baidu.
ทีวี
T V.
ก่อนนะครับ
Konakap.
บ๊ายบาย
Bye bye.
จุ๊บจุ๊บ
And every day. Laughing. Chup, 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 Max. Bye bye.
จุ๊บจุ๊บ
<laughs> Chup, chup.
สวัสดีครับ
Sawadee kap. Sawadee kap.
พี่โซ่ปะ มาค่ะเพื่อนๆ เอาแกะ ตียุงแกะ ตีแมงวันนี้ Sorry. โอ้ยติดคอใครนินทาเนี่ย มีคนนินทาแน่ อืม นะคะเพื่อน
Oké.
เดี๋ยวเขาเนี่ย
Ah! Ah!
เดี๋ยวเขาขอตัวไปกินเอ่อ เดี๋ยวเขาจะมากินรอบสองให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ภาคแรก เดี๋ยวเขามากินภาคสอง โอ้ปอบ
Sorry.
เดี๋ยวเขาขอตัวไปกินรอบสองนะนะ เดี๋ยวเข้าไปกินซีซั่นสองเพื่อนๆดูอันนี้ซีซั่นแรกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เมื่อกี้เขากินน้ำลงไปเยอะไงนะ ขอบคุณที่กดติดตามและ subscribe ครัว ออลแลนด์ แดนหรรษา by Pink นะคะ เดี๋ยวเจอกันซีเดี๋ยวเจอกันขนมตาลยำขนมจีนภาคสองนะคะ ขอบคุณค่ะ